สวัสดีครับคลิปนี้นะครับน้องจะพามาชมต้นนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับพี่ดูลักษณะรากเขา คือไม้ต้นเนี้ยน้องจำได้นะครับแต่ก่อน มันเคยเน่าตรงนี้ครับพี่ดู เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือลักษณะของแผลที่มันเคยเน่าแล้วก็หายไปแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่นะตอนนั้นน้องแบ่งปันอยู่ที่500บาทมั้งครับไม่แน่ใจนะครับประมาณ500บาทเนี่ยตอนนั้นดอกมันเต็มต้นเลยนะเพราะว่าต้นเนี้ยดอกมันเยอะ คราวนี้ ไม่มีคนเอา <laughs> นะครับพี่นะเพราะด้วยเป็นว่ามันอาจจะไม่สวยในเวลานั้นคราวนี้ผมก็ เลี้ยงต่อมาต่อมาต่อมาพี่ดูระบบรากเห็นไหมครับแล้วผมก็ฝังไว้แค่นี้ นะอันนี้คือส่วนที่มันโชว์ตอนแรกนะครับคราวนี้มันโตขึ้นพี่ดูรากข้างในมันโตขึ้นเห็นไหมครับไอ้พวกด้านล่างเนี่ยที่เป็นขาวๆอยู่เนี่ย คือรากที่มันโตขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะทำให้ต้นไม้พี่ใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้วิธีการก็คือว่าเราก็ ถอนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใช่ไหมครับถอนเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วคราวนี้ เราอ่ะผมอ่ะพยายามบอกเสมอนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนดินอ่ะให้พยายามถอนแบบนี้แล้วก็ล้างออกให้สะอาดก่อนเอามาปลูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าในดินเหมือนเมื่อวานนะครับผมพาพี่ๆได้ชมในดินเราไม่รู้ว่ามีแมลงเจาะไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับการที่เราล้างรากเนี่ยมันก็เป็นการเคลียร์นะครับเป็นเคลียร์ศัตรูพืชเคลียร์อะไรออกไปนะครับพี่นะแล้วสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่าเราก็จะมองเห็นใช่ไหมครับพอเราล้างดินออกเนี่ยเราจะมองเห็นระบบรากนะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ย ถ้าพี่ลองคิดดูว่าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเรามองเห็นเอ้ยมันดูสวยงามดีแต่ว่าพอเอาจริงอ่ะตอนเราปลูกก่อนหน้านี้ตอนเรายังไม่ถอนดินมันจะเป็นยังไงเราไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าระบบรากเขาเนี่ยเป็นอย่างไรพอเราถอนขึ้นมามองพอเรามองเห็นปุ๊บเราก็รู้ว่าเราควรที่จะแต่งรากอย่างไรใช่ไหมครับคราวนี้ ถ้าเรายังไม่เอาลงกระถางนะครับเราอาจจะจินตนาการไม่ออกนะครับถ้าพี่ๆมือใหม่พี่ๆปลูกใหม่เนี่ย ลำบากที่พี่จะจินตนาการออกว่าพี่จะแต่งรากอย่างไรวิธีการก็คือว่าพี่เอามาจับลงกระถางแบบนี้ก่อนได้เลยแล้วก็เอาเชือกรัดแบบเนี้ยถามว่าเอาเชือกรัดทำไมเนี่ยครับ มันก็จะไม่ขยับไงครับเนี่ยครับมันก็จะไม่ขยับคราวนี้ไอ้ส่วนระบบรากอย่างเงี้ยพี่ลองเข้ามาดูใกล้ๆส่วนระบบรากเนี่ยที่มันเป็นรากฝอยรากอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆชอบว่าท่าน <laughs> ชอบสอบถามกันมานะครับว่าเราตัดออกไหมอย่างเงี้ยพอเราเอามาวางปุ๊บเราก็มองออกว่าเราควรจะแต่งไปทางไหนถูกไหมครับถ้าเราหมายถึงว่า เป็นมือใหม่ปลูกใหม่มันก็จะจินตนาการไม่ออกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเราก็พยายามเนี่ยครับเลาะออกริมออกได้เลยนะครับนี่ คราวนี้พี่ก็แต่งตามที่พี่เห็นควรว่ามันสวยแล้วใช่ไหมครับพอพี่แต่งแล้วปุ๊บพี่ทำอย่างไรพี่ก็เอากบดินเลย นี่ เอาดินมากบแบบนี้ เนี่ยครับอันนี้ผมก็เพิ่งปลูกพร้อมกันเอาดินมากบปุ๊บแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม ช่วงเวลาปลูกใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำเยอะนะครับเพราะว่าอะไรรากมันยังไม่เดินต้นไม้อ่ะมันจะเน่าได้พี่ก็ดูจากหน้าดินเอาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ หน้าดินแบบเนี้ยมันยังชุ่มๆอยู่เราก็ยังไม่ต้องรดและก็ที่สำคัญนะครับ พี่ตัดใบออกให้หมด นะครับ ตัดใบออกอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราก็ปลูกใหม่เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเอ๊ะต้นนี้ทำไมถึงผมถึงยังไม่ตัดใบก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ตัดเฉยๆนะพี่นะสุดท้ายผมก็จะตัดเหมือนต้นนั้นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมยังเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะตัด ถ้าพี่ถอดล้างแบบเนี้ยถ้าไม่ตัดสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรรู้ไหมไอใบพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็เหลืองพอเหลืองแล้วสุดท้ายมันก็จะร่วงอยู่ดี แล้วมันกินเวลานานนะครับ สู้พี่ตัดออกไปเลย ให้เขาแทงใหม่ ใช้เวลาง่ายกว่า สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะเขียวปีแบบนี้ นะครับ พี่นะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณครับ